มันกระแทกเราตั้งแต่คำแรกเลยคือบ้านเป็นหนี้สินคือโรเบิร์ตเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการเงินเนี่ยคือทุกคนยอมรับอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องนึงที่เขาเก่งมากคือการตลาดเขาใช้คำว่าบ้านเป็นหนี้สินมันคือมันเป็นการขัดแย้งกับความรู้สึกคนส่วนใหญ่ยิ่งคนไทยเนี่ยพ่อแม่ปลูกฝังเลยนะทำงานเนี่ยก็ต้องเก็บเงินสะสมซื้อทรัพย์สินไว้บ้างกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ
เราก็บอกว่าพวกนี้มันคือทรัพย์สินทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาสะท้อนออกมาว่ามันเป็นหนี้สิน ถูกไหมฮะวิธีดูว่าเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินดูง่ายๆคุณลองดูฝั่งธนาคารก็ได้
อืม
เวลาคุณไปยืมเงินกู้ซื้อบ้าน3ล้านบาท สินเชื่อ3ล้านของคุณ อยู่ในช่องทรัพย์สินหรือหนี้สินของธนาคาร
อ๋อ
ปรากฏว่าไอ้เงินกู้3ล้านของเราเนี่ยมันไปอยู่ในช่องทรัพย์สินธนาคารแล้วหลักทางการเงินคือไม่มีของอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวกันที่มันอยู่ในช่องทรัพย์สิน2ช่องได้ อยู่ในทรัพย์สินเขาและทรัพย์สินเราไม่ได้มันต้องอยู่ทรัพย์สินเขาแล้วต้องเป็นหนี้สินของเรา
อืม โอเค
มันก็เลยกระแทกขึ้นมาพวกคนก็แบบเกิดความว่าเอ้ยมันไม่จริงสิคือในความเป็นจริงคืออย่างนี้ ถ้าบ้านของคุณปลอดภาระแล้วบ้านของคุณเป็นทรัพย์สิน
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณกู้เงินธนาคารอยู่ มันยังมีส่วนที่เป็นหนี้สินอยู่หรืออีกอันหนึ่งที่เขาพูดแล้วแรงเหมือนกันคือเรามาสู่ยุคที่ผู้ออมกลายเป็นผู้แพ้คือมันก็สวนทางอีกคนรู้บอกว่าเอ้าทำมาหากินเราต้องเก็บออมใช่ไหม
ครับ
อย่าออมคนออมเป็นผู้แพ้ซึ่งตรงนี้มันมีความเสี่ยงเหมือนกันคนอ่านฟังบริบทแค่นี้อ๋อแสดงว่าเราอย่าออมไม่ใช่
อืม
<laughs> คือหมายความว่าถ้าคุณมีเงินเก็บสะสมมาทุกบาททุกสตางค์คุณอย่าเอาไปออมถูกไหมคุณต้องอาจจะมีการกินใช้ส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือคุณต้องเอาไปลงทุนเพราะว่าคุณกำลังอยู่ในยุคที่เงินผันผวนเร็วมากเงินเฟ้อแรงมากเพราะฉะนั้นคุณควรจะเรียนรู้เรื่องทรัพย์สินแล้วก็เอาเงินไปต่อยอดในทรัพย์สินเหล่านั้น
โอ้
แต่คนที่เขาออมเขาไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าถ้าคุณมีสินทรัพย์
ครับ
100% แล้ว 100% อยู่ในเงินออมนี่อันนี้บ้า แล้วก็เขาก็จะพูดในมุมของการที่การออมเนี่ย คุณกำลังทำงานอยู่อย่างหนึ่งก็คือคุณเอาเงินของคุณที่หามาได้ส่งเข้าไปให้กับคนที่เขาฉลาดเรื่องเงินใช้ประโยชน์ เพราะว่าถ้าคุณเอาเงินไปฝากปุ๊บคนฝากก็จะได้รับดอกเบี้ยนิดนึงนะฮะซึ่งเขาเรียกว่าดอกเบี้ยขยี้ตาสมัยนี้นะ
อืม ครับ
มองไม่แทบไม่เห็นเลยแต่พอคุณเอาเงินเข้าไปฝากปุ๊บเงินก้อนนี้จะกลายไปเป็นประโยชน์ของคนที่สามารถใช้สินเชื่อตัวนี้กู้เงินตรงนี้ไปเลเวอเรจอย่างเช่นเอาไปลงทุนในอสังหาถ้าเขาลงทุนเป็นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไปทำประโยชน์ได้
อืม
แล้วเงินตรงนี้ในฐานะที่ถ้าเขาสร้างรายได้แล้วเอาชนะค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้มันเหมือนเงินฟรี ในมุมนั้นนะครับ จากหนังสือพ่อรวยสอนลูกแบบเล่มแรกเลยซึ่งมันจะมี6ข้อนะฮะมันยังเหมือนเดิมนะ
ครับ
มันยังเหมือนเดิมแล้วใช้ได้อย่างเช่นข้อที่1บอกว่าคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน นะครับอันนี้คนจะไปตีความว่าอ๋อแสดงว่าคนรวยก็ทำการกุศลหรือเปล่าไม่ใช่ทำแล้วไม่เอาเงินไม่เอาเงินหรือเปล่าไม่ใช่คำว่าคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินคือคนรวยไม่สร้างภาระหนี้เกินตัว เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อที่1นี่คืออย่าสร้างหนี้เกินตัวมันยังใช้ได้อยู่นะ
ครับ อืม ครับ
ข้อที่2ก็คือต้องรู้ว่าอะไรคือทรัพย์สินและหนี้สินแล้วสะสมให้เป็น นะไม่ใช่ว่ามีหนี้สินไม่ได้แต่ควรจะเลือกสะสมทรัพย์สินให้มากกว่า
ครับ
นะครับก็ยังใช้ได้แล้วก็บอกว่าอะไรคือทรัพย์สินหนี้สินอันที่3ก็คือต้องคิดที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองคำว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองนี้ต้องไปอ่านให้จบนะเพราะอ่านแค่หัวข้อคือบ้าใครจะทำธุรกิจได้ทุกคน
ใช่
เขาก็บอกว่าการที่คุณลงทุนในหุ้นคุณก็เหมือนเป็นเจ้าของธุรกิจได้เหมือนกัน
โอเค
แต่คุณให้คุณทำความเข้าใจกับไอ้สิ่งที่คุณลงทุนหน่อยว่าบริษัทนี้มันทำอะไรมีรายได้อะไรไม่ใช่รู้แค่ว่ามันคือหุ้น ABC แล้วตอนนี้มันขึ้นแล้วตอนนี้มันลงอะไรเงี้ยนะครับอันที่4คือเรื่องภาษี
ครับ
นะถึงจุดหนึ่งถ้าคุณเป็นคนรวยคุณต้องใส่ใจเรื่องภาษี นะครับแล้วก็ภาษีของนิติบุคคลเนี่ยก็เอื้อต่อการประหยัดภาษีแบบถูกต้องตามกฎหมายได้มากกว่าภาษีแบบเชิงบุคคล
อื
นี่ก็ยังใช้ได้
มครับ
ข้อที่5ก็คือให้ใช้ไอเดียสร้างเงินก็คือการสร้างธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าหรือถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยก็สามารถ apply ได้กับยูทูบเบอร์ คุณมีคอนเทนต์ถูกไหมของที่คุณทำ1ครั้งแล้วมันใช้ได้มากกว่า1ครั้ง หาเงินได้มากกว่า1ครั้งนั่นคือทรัพย์สินแล้วสิ่งที่มันให้มาเป็นเงินก็คือ passive income แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ ทำงานเพื่อเรียนรู้ มันจะไม่จบคุณจะต้องเรียนไปเรื่อยๆมันจะมีของใหม่มาเมื่อประมาณ20กว่าปีก็ไม่ได้มีการพูดถึง Bitcoin Ethereum อะไรเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความใหม่เกิดขึ้นมานี่คือ6ข้อที่
ครับ
ก็น่าจะยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบัน